มันสิเอาหน้าผู้ที่ถือน่ะไป
ครับ
มันอยู่นำผู้ใดมันก็จำหน้าผู้นั้นได้ มันเป็นโทษฮอดอาจารย์ผู้เฮ็ดพู้นล่ะ
อืม
บางคนคันบ่เก่งอีหลี ว่านปอบว่านกระสือ
ครับ
ว่านโพงหมู่นี่
ครับ
คันเฮ็ดบ่ได้คันผูกมันบ่ดีมันก็ไปคือกัน
ครับ
มันก็มีมาแต่โบราณล่ะพวกนี้มันเป็นญาณของว่าน
ใช่ครับ ครับ
ว่านพวกนี้ เขาปลูกไว้แล้วบัดนี้ มันสิมีปรอท
ครับ
ลงมาสิงสู่อยู่ในหัวว่านบางทีมันแก่มันแดงขึ้นมันเป็นไฟฟ้าสถิต
ครับ
พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้ามาใต้ต้นมันมันตายอยู่หั่น
ครับ
มันช็อต
ครับ
มันช็อตมันเป็นพิษเป็นอยู่นำว่านนำรากนำหยังมันเป็นพิษเป็นหยังถูกสัตว์ถูกหยังมันตาย
ครับ ครับ
วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายพวกนั้นน่ะมันก็เข้ามาอยู่ในหัวว่านเฮ็ดให้เกิดดวงพลังงานอันหนึ่งเกิดขึ้น
อืม ครับ
บางทีมันก็เป็นออกแสงบ้าง
ครับ
ออกแสงออกหยังไปหากินกบกินเขียดไปหาตามญาณของมันนั่นล่ะตามวิถีของมันนั่นล่ะ
ครับ
คือมันเป็นของอาภัพแนวหมู่นี้
ครับ
จิตวิญญาณพวกนี้อาภัพทำบุญให้ก็บ่ได้รับเดะพวกนี้ทำบุญให้ก็บ่ได้รับเป็นวิญญาณที่น่าสงสารอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าก็เอามาใช้ไปเกิดประโยชน์ก็ได้แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็น
ครับ
เฮ็ดให้มันได้ผูกให้มันได้
อืม
ผูกให้มันได้คุมให้มันได้
ครับ ผมขอสอบถามหน่อยครับอาจารย์ในกรณีเรื่องความเชื่อเนี่ย ที่เขาบอกว่าพวกผีโพงผีอะไรที่ออกจากหัวว่านไปเนี่ย
อืม
มันจะกลับมาสู่ว่านต้นเดิมไหมครับ
ครับ
กลับ อืม
มันไปหากินเฉยๆหรอก
ครับ
มันกลับมาที่มันออกแสงตามทุ่งนานั่นน่ะออกแสงจั่งซั้นนี่คนเห็นก็เป็นว่านนี่ล่ะ
ครับ
ว่านออกไปเขาก็ถือกันมาแต่โบราณอาจารย์
ครับ
ครูบาอาจารย์เขาเจ้าก็ถือมาเฮ็ดมาจั่งซี้ก็มีพวกสมัยก่อนภาคอีสานเขาเป็นนายฮ้อยไปค้างัวค้าควายค้าของไปซื้อขายกันน่ะเขาเจ้าสิถือว่านตัวนี้ล่ะเขาเจ้ามีความเชื่อว่ามันถือแล้วนี่มันสิเฮ็ดให้เกิดความอยู่ยงคงกระพันฟันแทงบ่เข้า
ครับ อื
เพราะว่าเขาเจ้าไปนี่นายฮ้อยเป็นหยังจั่งเอิ้นนายฮ้อยสมัยก่อนนี่มันเป็นเงินสตางค์แหม
ม ครับ
เงินสตางค์แดงมันมีรู
ครับ
ไปไสนี่เขาไปค้าไปขายเขาไปซื้องัวซื้อควายเขาสิเอาเงินเนี่ยห้อยใส่เชือกไป
ครับ
ห้อยใส่เชือกแล้วก็ผูกใส่แอวไปเดะมันบ่มีถุงมีหยังมีกระเป๋าเงินคือคุมื้อนี้มันบ่มีเงินใบ
ครับ
เขาก็เอาเงินน้อยเหรียญนั่นน่ะห้อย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 ผูกใส่แอวไปคนจั่งเอิ้นว่านายฮ้อย
อืม ที่มาที่ไปของนายฮ้อย
แม่นเอาเงินนี่ห้อย
แบบนี้ ครับ
ผูกใส่แอวไปน่ะเอิ้นนายฮ้อยเขาไปค้าไปขายสมัยก่อนขายงัวขายควายขาย
ครับ
คันอิหยังก็ช่างคันไปขายของเขาเอิ้นนายฮ้อยหมด
ครับ
เพราะว่าฮ้อยเงินพกเงินไปหลาย
อื ม
บัดนี้ในการที่สิไปซื้อของมาขายหรือการที่ไปขายไปหยังมาได้กำไรมาก็ได้เงินมาหลาย
ครับ
บัดนี้ก็สมัยก่อนมันมีโจรมีหยังเขาก็ต้องมีของป้องกันตัว
ครับ อืม
แนวหมู่นี้ก็ได้ถือไป
ครับ
เพื่อป้องกันตัวเขาเป็นกำลังใจให้เขาไปนอนป่านอนดงบ่ไปต่างถิ่นต่างที่เด้
ครับ
ต่างบ้านต่างเมืองจั่งซี้ก็ต้องหาแนวป้องกันตัวไปเพื่อสร้างความมั่นใจ
ครับ
ให้เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ถือพวกนี้
ครับ
ถือว่านถืออิหยังเขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าเชื่อว่ามันคงมันเหนียว
ครับ
ตามครูบาอาจารย์โบราณเพิ่นก็ว่ามันก็เหนียวอีหลี
ครับ
มันก็สามารถช่วยได้มันเป็นของธรรมชาติก็เป็นของแปลกชนิดหนึ่งอยู่
ครับ
ที่ธรรมชาติมันเฮ็ดไว้
ครับ
บัดนี้ก็ โบราณเพิ่นมีความรู้ความสามารถเอาแนวหมู่นี้มาใช้ได้
ครับ
เอามาถือรักสมรักษาเจ้าของได้นี่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เอามาเฮ็ดเป็นสีเผิ้งบ้างเฮ็ดเป็น บางคนเขาก็ถือเป็นหัวว่านก็มี
ครับ
แล้วเอามาถือติดตัวไปทางไกลทางไกลปลอดตลอดปลอดภัย คือพอสิป้องกันภัยนั่นล่ะ
ในเมื่อว่าว่านพวกนี้มีจิตวิญญาณกรณีที่นายฮ้อยเขาเอาไปเนี่ยต้องมีวิชาคุมด้วยไหมครับ
มี
อ๋อเพราะว่าไม่งั้นก็ออกไปอีกเหมือนกันใช่
ออกไปคือกัน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันหัวว่านมันก็บ่ไปทุกมื้อดอกมันก็ไปแต่วันพระแหน่5 15ค่ำแหน่8 ค่ำแหน่มันก็ออกไป
ครับ
นั่นล่ะตามมันของมันก็ต้องมีวิชาที่สิผูกที่สิมัดมันไว้
อืม ครับ
นั่นแหละผูกไปมัดมันให้มันอยู่ กับสิ่งที่จั่งเอามาหุงสีเผิ้งจั่งซี้ก็ต้องมีวิชาผูกมัดไว้
ครับ ครับ
บ่ให้มันออกไป
ครับ
ออกไปนั่นบ่แม่นเป็นหยังดอกมันสิเอาหน้าผู้ที่ถือน่ะไป
ครับ
มันอยู่นำผู้ใดมันก็จำหน้าผู้นั้นได้มันก็เนรมิตให้เป็นหน้าผู้นั้นล่ะไปจิตวิญญาณน่ะมันแฝงออกไปในลักษณะนั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
โบราณได้หยังเขาเจ้าถือตลับสมัยก่อนเขาเจ้ามัดเอวไว้บ้าง
ครับ
มัดหัวไว้ เอาผ้าขาวม้ามัดหัว
ครับ ครับ
มันบ่มีถุงมันบ่มีหยังคือคุมื้อนี้
ครับ
ก็มัดหัวมัดหยังไป หมู่หนึ่งเขาเจ้าก็ไปใช้มันก็ถืออีหลีผู้หนึ่งเอาไปเหี่ยว ผู้หนึ่งว่าอั่น นั่งเหี่ยวใส่ตอปืนยิงบ่ออก
ครับ
มันบ่แม่นดอก
ครับ
มันเอาว่านไปแต้มไว้แล้ว
<laughs> ครับ
มันเอาของดีไปเสี่ยงไว้ตอแล้วเหี่ยวคนอิหยังมันสิไปขลังปานนั้นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเจ้าก็ถือสืบๆกันมาจั่งซี้ล่ะโบราณ
ครับ
ก็เป็นค่าเป็นคุณ
ครับ
คันเชื่อมั่นเชื่อถือคันบ่เชื่อมั่นเชื่อถือมันก็แค่เป็นแค่ว่านหัวเดียวคือเก่า
ครับ
อยู่ที่ความเชื่อมั่น คันเราเชื่อมั่นกับอันใดสิ่งนั้นก็มีอิทธิพล ต่อจิตใจของเรา
ครับ มีการถกเถียงกันครับพระอาจารย์เรื่องกรณีของว่านที่พระอาจารย์เล่าเรื่องว่านมาไม่ว่าจะเป็นว่านโพงแบบนี้ที่บอกว่ามัดไว้แล้ว คนที่เป็นคนมัดก็คือคนที่ใช้วิชามัด
อืม
บอกว่าถ้าคนที่มัดนั้น ไม่อยู่แล้ว
อืม
หรือว่าตายไปแล้ว มันจะคายไหมครับอาจารย์
คาย
คาย
คายแต่ว่า เหมือนกันกับเรามัดไว้ ปมมันคาย
ครับ
คือผู้ที่เฮ็ดผู้ที่สร้างผู้ที่กำกับไว้เนี่ย เสียชีวิตไปแล้วนี่มนต์มันสิคายแต่มันบ่เสื่อม
ครับ
เฮ็ดให้จิตวิญญาณเนี่ยออกมาได้
ออกมาได้
ก็บ่ยากก็แค่เอามากำกับใหม่จากผู้ที่มีความรู้ความสามารถก็ใช้ได้คือเก่า
ครับ ครับ แต่ในสายวิชาของพ่อขมาหงทองไม่เคยได้ยินเรื่องว่าคายออกมาครับ
บ่
แสดงว่าวิชาที่เขาทำคงจะแบบ
เออ
แน่นอนนะครับ
ก็ต้องเฮ็ดดีให้มัน สำเร็จ
สำเร็จไปเลย
ไปเลย
ครับผม
ยังบ่ได้ยากอีกบ่เป็นโทษเป็นภัยกับผู้ที่เอาไปพกไปถือนะ
แสดงว่าข้อครหาการที่บอกว่า คนเอาว่านโพงมาใช้เนี่ยอาจจะมากินมาทำร้ายคนที่ไปใช้เนี่ยแสดงว่าอยู่ที่อาจารย์คนนั้นด้วยว่าเขาทำผูกอยู่หรือเปล่า
เออ
ถ้าผูกไม่อยู่โอกาสจะหลุดออกมาได้
ได้
หรือว่าตายไปแล้วอาจจะคายมาได้แต่ถ้าคนทำสำเร็จแล้วไม่ว่าจะเขาจะตายไปเรื่อยไปอะไรไปก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ได้ ยังอยู่
อืม
คือมันเป็นของธรรมชาติเดะ
ครับ
มันเป็นของธรรมชาติ มันก็ดีตามธรรมชาติของมันนั่นล่ะ
ครับผม
คนบ่เข้าใจซื่อๆดอก
พูดกันไปว่ากลัวพายกลัวพายแต่ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกอาจารย์ที่จะสามารถคุมอยู่ได้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโทษนะครับพวกนี้เป็นโทษเหมือนกัน
แม่น เป็นโทษฮอดอาจารย์ผู้เฮ็ดพู้นล่ะ
อืม
บางคนคันบ่เก่งอีหลีคันบ่สามารถที่สิคุมผีคุมพรายได้ ก็เป็นโทษเป็นภัยแก่อาจารย์พร้อม
อ
เฮ็ดืให้
ม
พรายเข้ากินแหน่เฮ็ดให้ มีอันเป็นไปในต่างๆนานาแหน่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีทั้งคุณและทั้งโทษมันนั่นล่ะ
อืม ครับ
เราเอามาใช้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ได้อยู่ บางทีเอาไปใช้ในทางที่ผิดมันก็เป็นโทษล้วนๆ
อืมแสดงว่าเอาไปใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าพายตัวนั้นจะกินเฉพาะคนเอาไปใช้อาจารย์องค์ที่คนที่ทำเองบางทีก็โดนเหมือนกัน
เออถ้าบ่แก่กล้าพอ
อืม
ถ้าเฮ็ดบ่ถูกวิธี
ครับ
ก็เหมือนกันกับเราทำการทำงานหมู่นี้ล่ะคันเราประมาทหรือคันเราใช้เครื่องจักรเครื่องมือนี่คันเราบ่รู้จักวิธีใช้ของมันก็เฮ็ดให้บาดมือบาด เป็นอันตรายแก่เราได้ก็คือกันนั่นล่ะกับเครื่องของพวกนี้คือกัน
ครับ ครับ